มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ตอกย้ำข่าวลือ เปิดความในใจเก๋ไก๋ถึงแน็กชาลี หลังปล่อยคลิปคู่ ทำเอาหลายคนตกใจอย่างมากกับข่าวลือ เรื่องของการเลิกลาของเก๋ไก๋สไลเดอร์แล้วก็แน็กชาลี หลังจากที่มีหลายๆอย่างและถูกจับตา และสาวเก๋ไก๋เองได้โพสต์ IG แชร์คลิปอกหัก ยิ่งตอกย้ำข่าวลือจนแฟนคลับต่างบอกให้คืนดีกัน ให้คุยกันปรับความเข้าใจกัน ล่าสุดเมื่อสาวเก๋ไก๋ได้โพสต์คลิปลงช่อง YouTube ของตัวเอง ตอนเมื่อเก๋ไก๋หลงอยู่ในป่าเป็นเวลา 3 เดือน โดยในเนื้อหาสาวเก๋ไก๋ได้ร่ายยาวเผยความในใจบอกว่าเราก็ต่าง support กันนะคะ ต่างทำในสิ่งที่รักที่ชอบของตัวเอง ไว้มีโอกาสร่วมงานกันอีกค่ะ ถึงแม้ว่ารูปคู่ดีๆที่พี่ถ่ายด้วยกันจะไม่มี แต่ขอให้คลิปนี้เป็นความทรงจำดีๆที่อยู่ใน channel เก๋ไก๋สไลเดอร์นะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ตอกย้ำข่าวลือ เปิดความในใจเก๋ไก๋ถึงแน็กชาลี หลังปล่อยคลิปคู่ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ